เก่งแล้ววันนี้เนาะ
เก่งแล้ว
เอา
ไป
พับมาเบิดนี่เจ้า ได้บ่
เหรอ
คือว่าอยู่กับลูกสองคนบ่เดี๋ยวนี้กะ
โดย
ทางประตูได้
จักไปทางใดบ่ฮู้
เราไปนอนพุ่นบ่หรือว่านี่ได้นะ
บ่ฮู้เลย เศร้าเสิร์ชเด้อ
ในมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
ขึ้นแน่เลยบ่ คือว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อ
บ่อีกหลายมื้ออยู่2-3มื้อพุ่นแหละ
โดย
หากมาเมื่อวานนี่
ขึ้นแน่ก็มาแวะแน่ แต่ละคนต้องแวะก่อน
โธ่เนาะ สาวแต๋วเนาะพี่น้องเนาะ บ้านดงหมากยางเฮาพี่น้องเอ้ย โธ่บ้านเฮือนซาน ก็น่าจะอยู่ในระหว่างสาบหรือว่าโบกนี่แหละเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาถือว่าห่างเหินกันนานเลยพี่น้องเอ้ยว่านเรือนเกือบ2แล้วจักบ่ได้มาหานี่ ถือว่าผ่าน ไปก็ถือว่าเร็วเนาะอันนี้ก็แต่เฮามาเข้ามาหาแล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาตั้งมาเยี่ยมมายามมาอัปเดตพี่น้องเนาะเพราะว่ามาดินน้ำเล่าแน่ทางสาวแต๋ว ตั้งแต่ปีใหม่แล้วก็ก่อนหน้าแล้วก็บ่ได้ค่อยมีเวลาขึ้นมาเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าตั้งแต่เฮาขึ้นเป็นเหนือ แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาเข้ามาแน่เนาะมื้อนี้ก็เอาคือบ่เสียงแจ้งบอกมื้อเช้านี่แหละพี่น้องว่าสิขึ้นมาเยี่ยมมายามแล้วก็ มาตามที่เฮาบอกไว้เนาะบาง พี่น้องบาง FC ก็เพิ่นก็ยังรอท่าเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะ บ่าย 3 โมงอีกจักหน่อยก็สิไปรับทั้งสองสาวอยู่โรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะก็ได้แวะมาเยี่ยมยามอัปเดต นำกันเนาะ ซื้อน้ำซื้อหยังนี่แหละมาฝากมาต้อนเพิ่นเนาะ สบายดีเลยพี่น้องเด้อเนาะเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ พบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมกับช่องของทาง พ่อ น้องเปลล์เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละพี่น้องมาเยี่ยมมายามทางสาวแต๋วเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งนำกันมากับทางแม่น้องเปล แล้วก็ทาง สาวบุญเพิ่นก็มันอยู่ในพุ่นพี่น้องเนาะทางสาวบุญมานา เอาเดี๋ยวขอคัดก่อนจะน้อยเดี๋ยวจังเข้าไปพุ่นเนาะ โอ้ผู้บ่าวน้อยมาต้อนรับแล้วบัดนี้ คักแล้วนี่ บ่ เอ็ดเอ็ดเอ็ดฮือฮือคอยดูค่อยค่อยค่อยโอ้ สลาดได้นี่เนาะรู้จักมาต้อนรับเลยนี่ <laughs> และอันนี้เนาะ มีแต่กองแห่กองทรายอันนี้เนาะ เอา
ไปตั้งแต่ปีเก่าจนว่าปีใหม่
โยเฮ็ดนี่ได้ซะเนาะ
เอ้ยสบาย
ไปเป็นปีบ่
ไปนั่นน่ะ ไปไกลนานอันเพิ่นฮ้องว่าหยังเกาะ นานมาเนาะแต่ใจก็ยังคิดฮอดคือเก่า เนาะเพราะว่าก็ยังนี่อยู่เนาะ
จะ
เอาสบายดีเด้อเนาะ เก่งแล้ววันนี้เนาะ
ได้ครับ
เอา
ไป
มาเบิดนี่เจ้า ได้บ่
อือเหรอ
เออ
อือเหรอบ่เอาแล้ว คอยเลย
เอาตัวนี้ก็ได้เอา
เอาแพ็คเดียวแพ็คเดียว
เอาเบิดนั่นแหละ เอา
ทุ
อันนี้ให้ทางพ่อสร้างก็ได้เนาะทางทีมงานสร้างเด้อ นำกัน4 คนบ่
มาสีนม
โอ้ ป้าเนาะแต่ว่า บ่ได้มาแต่เหิงกับแปลกตาได้เติบได้พี่น้อยเนาะเป็นหูแปลกตาอยู่
แปลกตาบ่ สถานที่แปลกตาหรือว่าเฮือนแปลกตา
เฮือน
ถ้าตอนเจ้าไปเฮือนยังไม่ได้ได้ว่าก่อน
ยังอยู่เด้หากก็
โอ้
ตั้งเสาบ่คือนี่ใดนี่แหละ
บอกให้พ่อสร้างก็ได้
บ่รบกวนรถให้รถเจ้าหั่นแหละ
เพิ่นหาสิเติมเรียบร้อยกี่นี่ไว้
เอาไว้ก่อนก็ได้จากคัน
ก็ได้มื้อเนาะเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดกลางคืนเลยบ่แห้งได้เพิ่นว่าเฮ็ดเวียกกันเนาะ
แม่น เอาไว้ มื้ออื่นก็ได้หรือว่าตอนที่นั่นก็ได้บ่ยากหรอก
เป็นมื้อน่ะบ่มื้อไว้เพิ่นบ่มีก็จังให้เพิ่นก็ได้เนาะ
แม่นบ่กินหลายก็บ่นั่นปานใดได้อันทางอัน
ลูกยาน
ฮะ
ลูกยานติดบ่ได้
แม่นถ้าว่าเพิ่นอยู่นั่นนี่บ่ได้
อันนี้บ่
แม่นหายรถอู้
บ่ให้เห็นนะเชื่องไว้ข้างหลังก็ได้อยู่แล้ว
บ่ได้
บ่ได้
โอ้ย ชาติแดะนี่เนาะลูกแม่เราแหละนี่พี่น้องนี่พี่น้อง
เออ ข่อยถ้าว่าเราอยู่นี่ไม่ยังบ่ได้เลยนี่ ไปหาจะคุยกับสแตลเด้อ
โดยเนาะอ่ะ
โดยโดยโดยอ่ะโดย
มาพี่เนาะตั้งแต่อัน คือว่าน้องชายมาหาตอนนั้นก็เห็นแต่ในคลิปแล้วก็บ่ได้มา ดิดน้ำเลยตอนนั้นก็บ่ว่าง
เลย
ก็ขึ้นไปเซโปนพี่น้องตอนนี้เป็นได้ใส่เพิ่นเมื่อแล้วบ่
มาแล้ว
ผู้ที่อันบ่เชียงโทรหาตอนนั้นเนาะ
แม่น มาแล้ว
เพิ่นตั้งมาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้อง
แม่น
ไปมาหาสู่
ขึ้นเฮือนพุ่นแหละถ้าเพิ่นถ้าเมียเพิ่นบ่อยู่กำก่อนเพิ่นก็มา
โอ้เมียเราท้องจังบ่
แม่น
แม่นแล้วเนาะยันมันยากเนาะ
แม่น
เอาเนาะจังว่าไปมาหาสู่ อยู่ดีไม่แห้งเนาะ
แม่น
มื้อใดจะขึ้นเฮือนเฮา
ยังบ่ทันรู้
<laughs> ตอนนี้
ขอบคุณบ่เชียงหลายๆเด้อที่ติดต่อค่าดองให้
บ่เป็นหยัง มาเยี่ยมมายามเนาะอัน คือว่าอยู่กับลูกสองคนบ่เดี๋ยวนี้กะ
โดย
ทางประตูได้
จักไปทางใดบ่รู้
เราไปนอนพุ่นบ่หรือว่านี่ได้นะ
บ่รู้เลย เศร้าเสิร์ฟแล้ว
เอ้า
เราไปนำเพิ่นมาก็มาได้3คืนเพิ่นก็ไปอีก
เราไปอยู่นำ เมียบ่
ก็คือสิประมาณนั้น
น่าจะแม่นน่ะเนาะ เราไปใช้บ่ได้หรอกพี่น้องมันกินฮอดเมีย
เห็นไปหากันอยู่
แต่ว่าเราบ่ได้นอนอยู่นี้เนาะ
แม่นเพิ่นบ่ได้มา
เจ้าครับนี่เจ้าก็อยู่กับลูกสองคนเนาะ
เด้อ
โอ้เอาเนาะเฮ็ดนี่ได้สัพี่น้องห้ามใจคนอื่นนี่ห้ามบ่ได้เลยเนาะ มีแต่ว่าเฮา เบิ่งนี่แหละ บ่แซ่บบ่จักบ่
แซ่บ
<laughs> อยู่ในระหว่างโบกเนาะ โบกหรือสาบตัวนี้ก็
เหลือละห้องหนึง
อัน ตอนนี้มีงบยังไงสาวแถวในเฮือนเจ้าตอนนี้
ก็มีแต่งบตัวนี้
อัน สาบนี่บ่
สาบที่พื้น
สาบที่พื้นเนาะ
ก็ยังแต่ติดกะโหล
ติดกะโหลหรือว่าทาสีเนาะ
เออ สีบ่จำเป็นก็ได้
แต่ว่าถ้าเฮาเว้าแบบคือ นั่นกะถ้ากะโหลถ้าบ่มีงบกะ เอาเสื้อน้ำมันก็ได้เนาะเสื้อน้ำมันสาดมาปูแล้วก็ ขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยสามหาได้มีแต่จัง ต่อเติมอีกเทื่อนึง ห้องน้ำเด้อ
กะโหลมีแล้ว
แล้วบ่ห้องน้ำ
ยังอยู่
ให้คือบ่ให้เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำก่อน
จักนำเพิ่นแล้ว
เฮ็ดห้องน้ำแล้วเฮาก็ใช้คนรถไปหยังเนาะ
บ่คลำบ่
โอ้ยจะไปถือหยัง
<laughs> ย้อนว่า
เพราะว่าคลำมันแหละจังบ่ได้ใช้จักเทื่อนะ
แต่แล้วบ่เห็นเพิ่นเฮ็ด ยังโบกอยู่
แต่ว่ายังเฮ็ดอยู่เนาะ
อืม
อ่ะไปนั่งหันก่อนก็ได้เนาะ โอ้นี่เดี๋ยวใกล้เลยเด้นี่เนาะแม่นบ่นี่
แม่น
นี่พี่น้อง
กำลังเป็นดอก
เติมหลอกได้นี่เนาะ มาเต็มอยู่นี่ กกอัน
หมักไฟ
หมักไฟเนาะ
อ๋อก็หมกไผ่
หมักไฟได้นี่โอ้
ก็ได้เงินได้
เอามาฟังนี่ก็ได้
ขาย
เดี๋ยวอ่ะ
มืดบ่ปะ
ฮะมืดบ่
มืดบ่
อ๋อมาพี่ได้สะเนาะหมุนมาพี่ได้พี่น้องคันว่ามืดนี่บ่คักปานใดได้
นั่งทางนี้บ่
คนมันยังมืดอยู่ซ้ำเนาะ อ้าวยังนะ
หางัดขนม
<laughs>
หางัดขนม
อาจอบ่
เอามา
<laughs> เอาไหมเอาไหมลูกเอาไหมบ่ให้รถให้มันแบ่งกันอันให้กินรถ
เป็นนกไปเลยเนาะ
เดี๋ยวจังไดก็ได้ขายได้นี่คันว่าดูได้ดีๆนี่ บ่นี่ลอก อันที่ว่าปงมานี่แม่นลอกเบิดบ่แต่
แม่น แม่นหมด
อ๋อเดี๋ยวสิคิดสภาพไว้ตอนมันเป็นมากนี่เนาะ
พุ่นอยู่ทางพุ่นเต็มหมดเลย
บัดอันมองไปทางวัดบัดมาแง้วน่ะเนาะ
เงี้ยว
มาแง้วก็เป็น
มักคอแลน
<laughs> เป็นลอกได้เนาะ
เลย
<laughs>
อืม
<laughs>
หน้าแตกบ่ได้มึงเลย
อากาศหนาวเนาะหมดที่แล้วเป็นหวัด
หนาว
เออเพิ่นเบิ่งกล้องอะ แกะ
ไปอยู่เราบ่อายคือตะกี้เนาะลูกเจ้าเนาะ
หน่อย
ตะกี้เด็กย่านนะ
เริ่มใหญ่แล้วเนาะ
เดิมเนี่ย
ใหญ่นำละ
เท่าไรก็จักปีก็
ปี9 เดือน
ปี9 เดือน
ปี 9 เดือนก็เฮ้ยสิริหาสิได้ปี5
ยูริเท่าไร
เดือนบ่
5 เดือนบ่
อันนับเบิ่งก่อนแต่เดือน8
เดือน8เดี๋ยวนี้ก็เดือน
เดือน8 ครบปีเพิ่นเด้อืม
1เนาะ ได้เลี้ยงกันเนาะ
ก็ประมาณนั้นเนาะเดือนนำเดือน
ได้ เลี้ยงกัน <laughs> สีตาได้อยากนอนบ่จักบ่
บ่ทันนอนอยู่
อ้าติดเลย
ยังบ่สิอยู่นำแม่น้องเปลวละบาดนี่
อยู่นำกันหน่อย
เพิ่นมักคนงาม
เพิ่นว่าคนงาม
เอาแล้วอันนี้ กินแม่นมนี่อันนมเปรี้ยวบ่ได้กินบ่
กินอยู่ค่ะเพิ่นบ่มักปานใดเพิ่นมักนมเล็กแต่ซอย
ได้ มักเบ็ดหวานๆเนาะ
เพิ่นกินนอน จะ
<laughs>
ใช่
เนาะ หากก็เริ่มอันได้จักมื้อแล้วสาวแตวทั้งโบกสร้างเฮา
3มื้อนี้
3 มื้อนี้บ่
แม่น
สร้างนี่ก็ทีมงานเก่านี่บ่ อันปกนี่แม่นปูนบ่เลยนี่เนาะ
แม่นปูนหมดเลย
ทางเฮือนสาวแตวแล้วก็เฮือนสาวพลนี่ไผสิแล้วก่อนกันบัดนี้เนาะ
คือสิแม่นเพิ่น
ทางนั้นก็สร้างเพิ่นบุกมาแบบส่วนตัวเลยเนาะ
ทางนั้นโบกทางนอกแล้ว ทางในแล้วหมด
ก็สิทางนั้นแหละเนาะ
แม่น
เบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดก่อน
ก็บวกกับเพิ่นเฮ็ดก่อนกับอัน กับอยู่กับหน้างานนั่นแหละเนาะ
โดย
งานก็บ่คือกัน
ขัดอยากนอน <laughs> อยากนอน
ฮะ อยากนอนบ่
ไปนอนไป
อ้าวมา ลิ้นบัดอยากนอนบาดนี่ นี่เอาแนวลิ้นนี่เอานี่นับเบิ่งอยู่หา1 2นับอยู่1 2 3 4 5 6อันเนี้ยนับนี่นับตัวนี้ไล่ไปเลยนี่เอานี่นับเด้อ อันทางโรงเรียนได้ซะแล้วแล้วบ่
ก็ แล้วแล้ว
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้หามื้อหายามบ่บัด หรือว่ายังเพิ่มเติมอีก
ถ้าบ่เตียงพู้นแล้ว เขาเจ้าเทกันเปื้อนหั้นเทแล้วแต่ทางหน้าทางหลัง หินแห่หมดก่อน
คันว่าเบิดงบหรือว่าอันนี้ก็เฮาก็ เปิดโรงเรียนแล้วแหละเนาะ
โดยถ้าบ่เตียงมาพู้นแหล้ว
แม่นนี่ก็โทรดินน้ำเล่าอยู่บ่เตียงกะเพิ่นยังคาเวียกน้องสิงไสนะจักยามใดสิได้มา
คือสิยังเฮิงอยู่เนาะ
หึงเด้ว่าต้องรอพักพื้นอยู่ น้องสิงไสกะ เนาะพุ่นละเนาะสวนผักสวนหญ้าเป็นจังไดเนาะทางน่ะ
เป็นดอกหมดแล้ว
เป็นดอกบ่ไร
เลย
ตอนนั้นกำลังปลูกเนาะมาเดี๋ยวนี้เป็นดอกบ่ไร <laughs> โอ้ตกเลยลูกตกเลย
ขึ้นมา ขึ้นมา เอาขึ้นมา ขึ้นมา
<laughs> และเนาะพี่น้องแต่เก่านี่เฮามานี่โอ้เฮ็ดในอยู่ในกินแล้วทางสาวแตวเนาะ
เลย
เดี๋ยวนี้นี่
บ่ได้กระเม็ด
โยกย้ายถิ่นฐานเนาะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ <laughs> เนี่ยพออยู่กับลูกเนี่ยแล้วเราก็พอมันเงาพี่น้องเนาะนี่แหละ
อืม
พอได้อันได้หยอกได้หัวกับลูก <laughs> เอาแต่เนาะเดี๋ยวอัน เข้าไปเลาะเบิ่งทางในก่อนเนาะ
เลย
เดี๋ยวไปเช็คออกมาเด้อ
เลย
เข้าไปเลาะเบิ่งก่อนถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะห้องน้ำห้องในเป็นนี่ได้ ใช่ไปทางนี้ มีบันไดขึ้นอันนี้เนาะ หนึ่งสองป้อห้องโถพี่น้องเนาะ ให้อึมทึมอยู่นี่เนาะ ยังเฮือน15เสาพี่น้องเนาะ15เสา สวัสดีพ่อสร้างเด้อ
เออสบายดี
อ๋อเนาะ เพิ่มอีกอยู่บ่พลัง
เพิ่มแล้ว
เพิ่มหรือบ่อ๋อคันว่านั่นเฮาซื้อมาอยู่กี่นี่
แม่น
หรือว่ามือหน้าคนก็ได้เนาะหรือไว้น้ำสแตลนะ กำลังเริ่มโบกเนาะ ไปมาเบิ่งเฮ็ดนะ เอาใช้อันทางพอเงาได้ไปใช้สายคือบ่เห็น
โอ้คนง่ายแถวหมดเลย
ฮะ
คนง่ายแล้ว
เอ้าง่ายไปใช้นะ
ไปเฮ็ดโรงเรียนอยู่ ปะไล
ปลาไหลขึ้นไปถึงบ่
นั่น โครงการปะไล
อ๋อ เอาเดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดน้ำกันแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
แล้วหลังคาแล้วก็ย้ายเลย
แต่หลังคาก็โยกย้าย ไปทำเวียกหม่องใหม่เลยเนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้มีแต่ว่าทั้งพ่อนี้พากันหาทีมงานมาเฮ็ดใหม่อีกเนาะ
เออ เอาคนหนึ่งกับเพิ่มเขา มีห้าคนคือเรา
เนาะ เอาเนาะก็ต่างคนต่างแยกเนาะพ่อเนาะ อันนี้ห้องน้ำบ่
แม่น
ยังบ่ทันแล้วอยู่ห้องน้ำก่อนเนาะ โอ้ยังบ่ทันได้มีหยังเลยนี่เนาะ อันขั้นตอนที่พ่อเฮ็ดรับเฮ็ดตัวนี้นี่มีหยังแน่พ่อ
เนี่ยเทพื้นนี่นะ
เทพื้นนี่กับ
โบกนี่นะ
โบกเนาะ
เออ
ห้องน้ำได้ใช่เฮ็ดน้ำอยู่บ่
จังว่าบ่ทันมีคนเว้า
เอานี่บ่ได้คุยนำกันบ่ใช่ มัน
ให้เฮ็ดต่อแล้วก็เฮ็ดไปต่อ
ติดบานหรือว่าติดตัวนี้นี่ยังบ่ทันได้มีบล็อกนี่เนาะ
ยัง ยังเลย
คันติดบานนี่อันย่อใบเท่าไรซะอันติดนี่นะ
ว่าใบอะไรก็ออกใบหนึ่ง50บ่
ใบละ50
แม่น
หรือว่าคู่หนึงนะคู่ละแสนบ่
แม่น
ยังถามเพื่อไว้และเพื่อพี่น้องเพื่อผู้ใหญ่เพิ่นอยากซอยตัวนี้นะค่าจ้างเนาะเพราะว่าอัน บานนี่ก็มีแล้วนะ
เออ
บานลูกกอดยังมีแต่ว่าค่าติดตั้งที่ซื้อไปหน่อยเนาะ
แม่น
ว่าโบตัวนี้แล้วก็แม่นติดตั้งแล้วก็แม่นว่าเทพื้นแล้วก็แม่นก็ซ้ำอยู่ได้แล้วเนาะบัดนี้
เออได้แล้ว
อยู่ได้หามื้อหายามแล้วก็ ขึ้นอยู่แล้วบัดนี้
ติดบ้านก็อยู่ได้แล้ว หมดแล้วเดือน4หมดแล้วขึ้น
เดือน4สงกรานต์เนาะ โธ่
<laughs> เอออย่างว่าแล้วเว้าผู้เดียวแต่ เจ้าของมันนอกว่า มันเดือน4จากเดือน5
แม่นเบิ่งตามเวียกงานเนาะหั่นแหละเนาะ
เออ
ตามเวียกนำงาน เนาะ เท่าไรแล้วเฮา
อืม
ว่ายันอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปรับแต่สองสาวแน่เนาะ อ่ะสภาพกันอันนู้นเด้อพอเด้อ
เออ
ลุยเด้อรถเจ้า
สบายดีทุกคน
โอ้ย ใหญ่เนาะพี่น้องใหญ่แล้วก็งบก็หลายแล้วก็ใช้เวลาอีกเนาะ แต่แบบยกตัวอย่างคือเฮาเฮ็ดในตอนนี้นี่ก็อยู่คือทางเซโปนนี่ก็เต็มที่นี่2อาทิตย์3อาทิตย์ก็แล้ว แล้วก็งบก็บ่หลายเนาะแต่ว่านี่ก็ คือเฮาฮู้แล้วพี่น้องเด้อมันหลายขั้นตอนเนาะก่อแล้วก็ต้องจ้างก่อแล้วก็ต้องจ้างโบกแล้วก็ต้อง อันนี้อีกแต่เฮือนไม้นี่เอาเฮ็ดทีเดียวจบเลย ไปเนาะละเบิ่งทะลุมาพี่เลยน้องของครัวพี่แหละ ส่วนผักชนหญ้าเราอีกเนาะ ไปมาพี่แหละ ปลูกทางนั้นก็เนาะ โคตรเลยล้อเลยเนาะ ทางไอ้รถไปหน่อยเนาะ บุกมาพี่เนาะประจำการอยู่พี่บ้านนี่ เอาเนาะ ตูบน้อยคอยทาง อ่ะมาเดี๋ยวจับมันก็ได้ไปย่างมาพี่ แม่น้องเปลวไปหน่อยเนาะ
โอ้ยสบายดี
เป็นนี่ได้เศร้าหรือเปล่า
เช้าจั่งใดว่าสิเมื่อยสิตูดอยู่นี่
ยังปวดหัวอยู่ป่ะ
แม่นมันเจ็บแต่หัว
แต่ว่าคอนี่เศร้าแล้วเนาะ
เซาแล้ว เซาเจ็บแล้วคอแต่ว่ามันปวดมันหนักแถวนี้ มันคือสิบ่ทรงสิซื้อสิบ่เซาง่ายหั้นนะ
เมื่อฉีดอยู่ทางท่านหมอบุญโฮมแล้วสะเนาะ และนี่พี่น้อย
อืม โอ้โชคดีได้เราได้ปลูกหมากไผ่มา
โอ้ยังไงก็ได้ขายได้นี่เนาะ
เลย
เอาเดี๋ยวขอเวลาอีกจังหนึ่งสิเนาะเดี๋ยวอันนี้ก่อน เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเอาแล้วสแตลเด้อพอผ้ามือหับลูก
เลย
มีแต่ว่าอัน โอกาสหน้ามื้อหน้ามื้อใน คันว่ามีเวลาวันบัดนี้อันนี้ขึ้นเหนือก็สิแวะมาหาเราใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอันนี้อัน ของขวัญปีใหม่
เลย
<laughs> ส่วนหลายหมู่
ใจ
ทีมงานมีแต่ให้กระเช้า
เลย
<laughs> อันนี้อัน เป็นรางวัลเด้อ
เลย
เอาแหละเนาะ
บอลี่ให้แล้ว
โดย
ได้กระเซาบอลี่ น้ำตาแตกเลย
โอ้ <laughs> ให้เลยบ่
บ่เคยได้
เป็นกระเช้าเนาะ เอาแหละเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะเดี๋ยวก็เอื้อนแล้วแล้วก็เฮาก็ สร้างครอบสร้างครัวหรือสร้างพื้นฐาน คล้ายๆว่าคือเฮาปลูกต้นไม้ใหม่นั่นแหละเนาะตัวนี้กำลังรดกำลังให้มันชุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันงามแล้วก็จังแตกแหนงออกเป็นหมากเป็นหยังก็จังสะดวกสบายหรอกเนาะ ตอนนี้ก็ยังเริ่มรดน้ำรดในอยู่
เลย
เอาจังใดก็ เบิ่งดูแลสุขภาพเนาะอยู่นำกันกับลูกสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะระมัดระวังได้เนาะ อยู่ในกระตูบน้อย กระตูบน้อยข้างกำแพงเนาะนี่บ่แม่นกระตูบน้อยก้อยทาง
ข้างกำแพง
ข้างกำแพงอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาหยังน่ะ สร้างบ่
บ่ เห็นว่าเบิ่งแทนบ่
มาเบิ่งแบบเพื่อนบ่ อาจจะแม่นเนาะ เอาใส่ตามนั้นเด้อเด้อบ่เสียงเดินทางก่อนบัดนี้เด้อมื้อหน้ามื้อในมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
เลย ขึ้นเนื้อเลยบ่ หรือว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อ
บ่อีกหลายมื้ออยู่ 2-3 มื้อพุ่นแหละ หาก็มาเมื่อวานนี่
เลย ขึ้นเนื้อก็มาแวะแน่ <laughs> แต่ละคนต้องแวะก่อน
พอเป็นด้านนี้เนาะ
แม่น
ด้านโค้งกับมานี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเสียเนาะเบิ่งวันเวลาก่อนเนาะ
เลย
เอาเดินทางก่อนเด้อ
เลยเดินทางปลอดภัยทั้งสองคนเด้
สบายดี
อเลย
เนาะ ไปเนาะเอาละพี่น้องเอ้ย เยี่ยมยามน้ำกันเนาะเป็นกำลังใจทางสาวแตวกำลัง เริ่มรดน้ำกำลังเริ่มปลูกอยู่เดี๋ยวก็ออกใบเขียวกำลังออกดอกอยู่เนาะ หมากแง้วก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยผม ไปซะเนาะมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยผู้เชี่ยนก็สิได้ขอตัวเดินทางกับลาเพื่อพี่น้องไป รับทางลูกสาวก่อนเนาะแล้วก็แวะชม งาน อยู่เซโนนี่แหละพี่น้องเป็นมื้อสุดท้ายท้ายสุด พี่น้องอยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงก็ แวะมาเด่นได้เลยพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้สภาพอากาศบ่หนาวฮ้อนมื้อนี้เนาะรับรองขี้เต้านี่กุบทีบมื้อนี้พี่น้อง ใครอยู่คันว่ามันหนาวนี่มันไผก็เลาะบ่ค่อยอยากเต็มที่ปานใดเนาะ เอาละเนาะตัวเป็นอีกสถานที่มื้อนี้มื้อสุดท้ายท้ายสุด อยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงก็มาดินมาชมได้เนาะอยู่เขตเซโนเฮาพี่น้องเป็นงานใหญ่ ประจำปีก็ว่าได้เนาะ เอานี่แหละนี่ก็ มาเยี่ยมมายามเนาะมื้อหน้ามื้อหน้าจังว่ากันใหม่บัดนี้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวทาง พ่อ น้องเปลล์ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี